รีวิวเก้าอี้นวดในราคาระดับปานกลาง แต่ได้ฟังก์ชันครบที่สุด สวัสดีค่ะ พบกับหมวย Anz Studio กันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่างอยู่นะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่ยัง work from home อยู่ที่บ้านนะคะ แน่นอนค่ะว่าการที่เรานั่งอยู่กับที่นานๆเนี่ยก็จะเกิดอาการเมื่อยล้าได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือถ้าเป็นช่วงเวลาปกตินะคะ การที่เราไปร้านนวดเนี่ยก็จะเป็นที่ที่แรกเลยค่ะ ที่เรานึกถึงช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ยจะเกิดอาการเสี่ยงแน่นอนค่ะทุกคน และในวันนี้นะคะ หมวยขอแนะนำนี่เลย เก้าอี้นวดไฟฟ้านะคะแบรนด์ XUTI รุ่น เอ เอ็ม เอส สิบ ค่ะ แบรนด์ XUTI กรุ๊ปนะคะ ก็มาจากประเทศฮ่องกงนะคะ จริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยอยู่คู่กับเรามาถึง สิบ ปีกันเลยนะคะ แล้วมีแบรนด์ลูกถึง ห้า แบรนด์ด้วยกันนะคะ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีแบรนด์ BENBO ด้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะหมวยก็ขอรีวิวผ่านทางแบรนด์ XUTI นะคะ โดยทางแบรนด์นะคะก็ผ่านมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ โดยสินค้านะคะก็จะเป็นเก้าอี้และอุปกรณ์การนวดทั้งหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเก้าอี้โดยตรงเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในเรื่องของการบริการหลังการขายได้อย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับเก้าอี้นวดแบรนด์ XUTI รุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ในราคาระดับปานกลางนะคะ ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและโปรโมชั่นนั้นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเก้าอี้นวดที่ราคาจับต้องได้เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะที่หมวยเห็นเนี่ยก็เป็นเรื่องของดีไซน์นะคะ ที่ทางแบรนด์เขาออกแบบมาเป็น all in one นะคะ ทุกคนที่เสียบปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้มันยุ่งยากด้วยค่ะ ภายนอกนะคะก็จะเป็นสีขาวล้วนนะคะ ดูแบบมินิมอลสุดๆเลยค่ะ พอหมวยเนี่ยได้เอามาวางไว้ที่ห้องนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นชิ้นหนึ่งเลยนะคะทำให้ดูแล้วเนี่ยสบายตามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็น prop ถ่ายรูปให้กับหมวยอีกด้วยค่ะทำให้เราเนี่ยได้ลืมเก้าอี้เดิมๆไปได้เลยค่ะ โดยตอนแรกนะคะ หมวยก็คิดว่าเจ้าเครื่องนวดไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ แต่พอเราได้ลองเอามาวางไว้แล้วเนี่ยใช้พื้นที่เพียง แปดสิบ เซนติเมตรเองค่ะทุกคน ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ กระทัดรัดมากๆเลยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นแถบด้านข้างค่ะ จะเป็นไฟสีฟ้านะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะเพื่อนๆ ส่วนถัดมานะคะก็จะอยู่ในส่วนของหมอนรองคอนั่นเองค่ะ ที่สลักคำว่า XUTI Health and Life นะคะ และด้านหลังของหมวยก็คือทำรูปทรงมาเป็นข้าวหลามตัดนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับเก้าอี้นะคะ ไม่ให้ดูเรียบจนเกินไปค่ะ ฟีเจอร์หลักๆของเก้าอี้นวดแบรนด์ XUTI รุ่นนี้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือ Zero Gravity นะคะ หรือเรียกกันว่าแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ค่ะ ที่ ทางแบรนด์นะคะได้ออกประกาศเลยว่าการนอนนวดแบบนี้นะคะจะทำให้รู้สึกว่าสบายมากยิ่งขึ้นค่ะเหมือนเราเนี่ยได้นวดอยู่ในแคปซูลอวกาศจริงๆเลยค่ะรุ่นนี้นะคะก็ยังมีหูฟังบลูทูธทั้งสองข้างเลยค่ะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะเพื่อเพิ่มสุนทรียภาพในการนวดมากยิ่งขึ้นค่ะเสียงในหูฟังบลูทูธนะคะจะเป็นเสียงที่นุ่มมากๆค่ะจะไม่แสบแก้วหูเลยนะคะการที่เราฟังเพลงไปแล้วก็นวดไปเนี่ยผลวิจัยออกมาแล้วว่าจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายรีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนะคะขนาดร้านนวดยังเปิดเพลงเบาๆเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือโหมดนวดเท้าแบบสามขั้นตอนค่ะจะเป็นการนวดแบบสบายมากๆเลยค่ะเหมือนมีคนมานวดเท้าให้จริงๆเลยอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าหน้าจอ แอล ซี ดี เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะคะมาพร้อมถึง ยี่สิบ ฟังก์ชันสุขภาพนะคะและทางแบรนด์เขาเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นภาษาไทยด้วยนะคะที่เราเนี่ยอ่านง่ายเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดการนวดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยด้วยความที่หน้าจอเขาเนี่ยก็บอกหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับถุงลมไหล่แขนสะโพกนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วได้นะคะหรือว่าลดความเร็วก็ได้ค่ะด้านขวานะคะก็จะเป็นโหมดหยิกถามว่าโหมดหยิกคืออะไรก็คือเขาเนี่ยจะนวดตั้งแต่ศีรษะไปยันหลังนะคะคลึงเบาๆหรือว่าสามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้เหมือนกันค่ะฟีเจอร์หลักๆของเราเลยเนี่ยก็คืออัตโนมัติเต็มรูปแบบนะคะสามารถปรับได้ถึงห้าโหมดด้วยกันค่ะมี A B C D E ค่ะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับตามใจชอบได้เลยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นเวลาค่ะสามารถปรับได้ตั้งแต่ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นาทีเลยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นนวดฝ่าเท้าค่ะตัวนี้เนี่ยหมวยชอบมากๆเลยนะคะจะมีลูกกลิ้งรองรับฝ่าเท้าเราอยู่ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นประคบร้อนค่ะตัวนี้เนี่ยจะประคบตั้งแต่เอวสะโพกแล้วก็น่องขาเลยค่ะแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์นะคะหรือว่า zero gravity นะคะตัวนี้เนี่ยจะทำให้การนวดของเราเนี่ยดูสบายมากยิ่งขึ้นค่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากปรับองศาเองนะคะก็สามารถปรับผ่านสองปุ่มได้นะคะชื่อว่าเอนตัวลงหรือสะท้อนกลับนะคะแค่กดค้างไว้เนี่ยก็สามารถปรับได้ตามใจชอบได้เลยค่ะโปรแกรมอัตโนมัตินะคะเขาให้มาแบบจัดเต็มถึงห้าโหมดด้วยกันค่ะในแต่ละโหมดนะคะก็จะแตกต่างกันไปแต่จะแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเริ่มสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะเราก็จะเจอโหมดแรกเลยค่ะก็คือโหมด A นะคะและเป็นโหมดที่เราใช้งานบ่อยมากที่สุดค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยจะนวดตั้งแต่ศีรษะหลังสะโพกแล้วก็ฝ่าเท้านะคะมีถุงลมตรงไหล่แขนแล้วก็สะโพกด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะ A B D เนี่ยจะนวดคล้ายๆกันค่ะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะในโหมดของ C นะคะก็จะแตกต่างกันตรงที่ไม่มีนวดฝ่าเท้ากับถุงลมแขนค่ะเขาจะนวดแค่ศีรษะหลังแล้วก็สะโพกนะคะแล้วก็ถุงลมตรงไหล่ค่ะมาในโหมดสุดท้ายแล้วนะคะก็คือโหมด E นั่นเองค่ะที่เขาจะแตกต่างจากพวกนิดนึงนะคะก็คือจะนวดตรงสะโพกแล้วก็ฝ่าเท้าค่ะจะมีถุงลมตรงแขนสะโพกแล้วก็น่องค่ะอย่างที่หมวยเคยบอกไปนะคะว่า การที่เรานวดไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะหมวยก็เลยจะเปิดเพลงแล้วก็นวดไปด้วยนะคะ พร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธที่ชื่อว่าเอมี่นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็ได้ดูหนังฟังเพลงแบบเพลินๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหมวยขอตัวไปนอนนวดให้ครบ สิบห้า นาทีก่อนนะคะ ไปกันเลย หลังจากที่หมวยเนี่ยได้นอนครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็สบายมากๆเลยนะคะ และแถมยังเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงด้วยค่ะ เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกนึงเลย และที่สำคัญนะคะ เขายังทำงานเป็นทีมด้วยนะคะทุกคน ตั้งแต่ศีรษะนะคะ หลังจนถึงฝ่าเท้าเลย ทำให้เราอยากนอนอยู่กับที่ตลอดเวลาเลยค่ะ รู้สึกสบายมากๆ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่ลำโพงบลูทูธเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งโหมดค่ะทุกคนที่จะช่วยให้ร่างกายดู fresh แล้วก็สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือโหมดประคบความร้อนนั่นเองค่ะ จะประคบความร้อนตรงเอวแล้วก็สะโพกตรงน่องขานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เลือดไหลเวียนในร่างกายให้ดูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ โหมดไฮไลท์ของเราแล้วนะคะ ก็คือโหมด Zero Gravity นั่นเองค่ะ หรือว่าแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโหมดที่หมวยชอบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าการนอนในลักษณะแบบนี้เนี่ยหัวเข่าอยู่ระดับเดียวกับศีรษะนะคะทำให้อารมณ์เหมือนกับเรานอนเตียงนุ่มๆแล้วมีคนนวดให้จริงๆนะคะทำให้เคลิบเคลิ้มไปได้เลยค่ะทุกคน แต่ที่หมวยไปศึกษามานะคะ ว่าการนอนในลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้เลือดเราเนี่ยไม่หนักลงไปในส่วนล่างของร่างกายนะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านี้นะคะ เป็นการนวดแบบสบายที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับคนที่มีเก้าอี้นวดไฟฟ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ก่อนที่เราจะลุกหรือว่าก่อนที่เราจะนั่งนะคะ ห้ามเหยียบตัวนี้โดยตรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเสียหายได้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่ก้าวเท้าออกมานะคะ แล้วก็ดันตัวเองขึ้นมานะคะ แค่นี้เนี่ยอุปกรณ์ของเราก็จะไม่เสียหายแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราแนะนำฟังก์ชันต่างๆไปแล้วนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาก็ให้การรับประกันนานถึง สอง ปีเลยค่ะ และบริการหลังการขายด้วยมืออาชีพอีกนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยคนไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไปสอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนตัวที่หมวยมองว่าการรับประกันที่นานเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเก้าอี้สำหรับครอบครัวนะคะ แถมยังเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นชิ้นหนึ่งเลยนะคะ แถมสีแล้วก็ด้วยดีไซน์เนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ การลงทุนครั้งใหญ่ครั้งเดียวเนี่ยในราคาประมาณนะคะ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยควรมีติดไว้บ้านแล้วนะคะ มาในส่วนข้อดีกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือฟังก์ชันโหมดการนวดนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนสามารถนวดได้ทั่วทั้งร่างกายเลยนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ค่ะ ที่มีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วเป็นภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจง่ายอีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นถุงลมนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยดูผ่อนคลายและสบายมากขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธของลำโพงนั่นเองค่ะ เชื่อมง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงไม่กี่วินาทีเนี่ยก็สามารถฟังเพลงเพลินๆได้แล้วค่ะ มาในส่วนข้อเสียกันบ้างดีกว่านะคะ ข้อแรกเลยก็คือการนวดของศีรษะนะคะ ตรงบริเวณศีรษะเนี่ยจะมีการบีบนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถือว่าเจ็บมากๆนะคะ ยังพอทนได้อยู่นะคะ ในส่วนที่สองนะคะก็คือการขนย้ายนั่นเองค่ะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีแรงตัวเล็กนะคะ ก็จะขนย้ายลำบากนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเก้าอี้นวดไฟฟ้าแบรนด์ XUTI รุ่น เอ เอ็ม เอส สิบ นะคะ หลังจากที่เราได้ลองนั่งเก้าอี้นวดแบรนด์รุ่นนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าราคาเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งครอบครัวเลย และที่สำคัญนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแกะกล่องเสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าอะไรให้มันยุ่งยากอีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเก้าอี้นวดในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะ แต่ฟังก์ชันครบครันรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จัดนวดเอ้ย <laughs> ฟังก์ชันสุด
อืม